ฟุตบอลบ้านเราถ้าจะไปเทียบกับญี่ปุ่นหรืออังกฤษเนี่ยเขามีพื้นฐานมาหรือว่ามีการให้ความรู้
อ่าครับ
กับนักฟุตบอลเนี่ยตั้งแต่เด็กๆมาเนี่ยเขาย้อนกลับไป ห้าสิบหกสิบ ปีร้อยปีแล้วที่เขามีอย่างเงี้ยแต่ของเราเนี่ยเด็กหรือว่าโค้ชเองเพิ่งเพิ่งมาปรับตัวกันในช่วง ห้าหก ปีนี้หรือ สิบ ปีนี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องยากที่นักฟุตบอลยุคนี้จะปรับตัวให้เข้ากับกับกับรายละเอียด ซึ่งมันเป็นความเคยชินแล้วมันเป็น ดี เอ็น เอ มากกว่าที่ที่มันอยู่ในตัวตัวนักฟุตบอลที่จะปลูกฝังแต่ละรุ่นขึ้นไปมากกว่าที่ถึงจะซึมซับ
ฟุตบอลสมัยใหม่ของพี่แบนตอนเนี้ยที่เขาบอกว่าอยากให้เด็กๆปรับตัวให้ได้มันเป็นยังไงบ้างพี่แบน
คือฟุตบอลจริงๆมันมันเป็นมาตั้งนานแล้วล่ะแต่ว่าเด็กบ้านเราเองนะนะณตอนนั้นเมื่อสิบปีที่แล้วที่เราเองเราเป็นโค้ชเนี่ยเราพยายามทำในฟุตบอลที่มันมีรายละเอียดของการเอาชนะในแต่ละพื้นที่ แล้วก็เล่นในสามพื้นที่ที่เป็นไม่ว่าจะเป็นรุกรับ
ครับ
ทั้งรุกทั้งรับมันจะมีสามแดนอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่เอาบอลรายละเอียดเข้ามาช่วยในการเล่นเนี่ยมันจะทำให้เด็ก มี pattern ในการเล่นเป็นทีมทั้งสิบเอ็ดคน
ครับ
ต้องเข้าใจรายละเอียดเหมือนเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกม pressing แดนบนตำแหน่งการยืน pressing แดนกลางตำแหน่งการยืนจะ
ครับ
press ยังไงหรืออะไรเงี้ยหรือว่าเวลาเรามีบอล build up แท็กติกโค้ชก็จะใส่ไปในรายละเอียดว่าทุกคนจะอยู่ใน position แบบนี้แล้วเอาบอลขึ้นไปยังไงพอไปถึงแดนสองมันก็จะมีรายละเอียดอีกว่าจะยืนใน
ครับ
position แบบไหนเพื่อเอาบอลชนะแต่ละโซนมันคือรายละเอียดที่เป็น detail เล็กๆที่นักฟุตบอลจะต้องปรับตัวให้เข้ากับฟุตบอลสมัยใหม่ที่มันต้องใช้รายละเอียดเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
เพื่อที่จะทำความยากลำบากให้คู่ต่อสู้ในการที่จะป้องกันหรือรับมืออะไรเงี้ย
ในในมุมของพี่แบนเด็กสมัยใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เนี่ยปรับตัวเข้ากับแท็กติกที่เป็นฟุตบอลสมัยใหม่ได้ได้มากขนาดไหนพี่แบนในมุม
ผมว่ายัง ก็อาจจะยังไม่ถึงร้อยนะผมว่านะยังมองเป็นเรื่องของ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ฟุตบอลบ้านเราถ้าจะไปเทียบกับญี่ปุ่นหรืออังกฤษเนี่ย เขามีพื้นฐานมาหรือว่ามีการ ให้ความรู้
อ่าครับ
กับนักฟุตบอลเนี่ยตั้งแต่เด็กๆมาเนี่ยเขาย้อนกลับไป ห้าสิบหกสิบ ปีร้อยปีแล้วที่เขามีอย่างเงี้ยแต่ของเราเนี่ยหรือว่าโค้ชเองเพิ่งเพิ่งมาปรับตัวกันในช่วง ห้าหก ปีนี้หรือ สิบ ปีนี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องยากที่นักฟุตบอลยุคนี้จะปรับตัวให้เข้ากับกับกับรายละเอียด ซึ่งมันเป็นความเคยชินแล้วมันเป็น ดี เอ็น เอ มากกว่าที่ที่มันอยู่ในตัวตัวนักฟุตบอลที่จะปลูกฝังแต่ละรุ่นขึ้นไปมากกว่าที่ถึงจะซึมซับอะไรเงี้ย
ฟุตบอลหนึ่งทีมเนี่ยโค้ชมีผลกับนักฟุตบอลกี่เปอร์เซ็นต์ครับห้าร้อยเปอร์เซ็นต์
เมื่อก่อนผมมองว่าอาจจะไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เพราะเมื่อก่อนไม่มีรายละเอียดของฟุตบอลเข้ามาเกี่ยวข้องมันเป็นเรื่องของเรื่องการวิ่งการฟิตเนสเรื่องกำลังกำลังแต่เดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่องของรายละเอียดของฟุตบอล
ครับ ครับ
ที่จะต้องเอาชนะกันใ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 นของเรื่องของ detail และเพราะฉะนั้นโค้ชจะมีความสำคัญมากผมว่าเกิน
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ
เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์
จริงๆ
ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับ รวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆ ก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอล หนึ่งร้อยแปด นะครับ